Sorry ass D J.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ เราอยู่ที่แถวรามยี่สิบสี่นะครับแน่เทปนี้ช่วงนี้จะมาที่นี่บ่อยหน่อยนะเพราะว่าเรามีนัดกับน้องๆนักกีฬาที่จะสัมภาษณ์กันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดินมาสักพักจากที่กกทเริ่มเรียกว่าเริ่มร้อนเหนื่อย ขอสั่งกาแฟกินสักนิดนึงนะครับ นี่มาถึงร้านแล้วนะครับ เห็นป้ายชื่อร้านกันไหมเอาละครับ เอา
อ้าว สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับโอ้ยจะมาสั่งกาแฟกินซะหน่อยบังเอิญเจอแขกรับเชิญพอดี
พอดีเลยครับงั้นก็กินเลยดีกว่าทำเลยต้องกินเลย
พี่พี่โอเอาอเมริกาโน่ไม่หวานสร้างภาพนิดนึงไม่น้ำตาลที่นึงนะครับ
ได้เลยครับผม จัดไปเลยครับ
เฮ้ย
กาแฟที่นี่หอมแน่นอน
ไม่โป๊ะเลย <laughs> เอาแนะนำตัวเดี๋ยววันนี้เจอพ่อค้าแซ่บ
ก็สวัสดีครับผมเติ้งศิลภพนะครับผมเปิดร้านกาแฟอยู่หลังรามนะครับตอนนี้เป็นนายแบบอยู่ครับผมใช่
อ่า นี แขกรับ่เชิญเราวันนี้ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
นายแบบแล้วก็เจ้าของร้านกาแฟหลังรามอ้าวโปรโมทให้น้องหน่อย นี่ครับ หาสังเกตไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับใกล้กับสมานบาร์เบอร์ แล้วก็ขาหมูคุณหมิง
ใช่ครับตอนนี้มีจ่ายคนละครึ่งด้วยนะครับผม
เห็นไหมครับ ตอนนี้มีจ่ายคนละครึ่งด้วยนะ
ใช่ครับมีทั้งร้านขาหมูและร้านกาแฟและขนมด้วยนะครับผม
นี่เอาโหไม่ใช่กาแฟเดี๋ยวระหว่างตัดภาพมาที่ขนมนิดนึงนะปาร์ตเนี่ยแหละพี่โอจะไม่ผอมเพราะอย่างเงี้ยแหละ
ครับ <laughs>
ต้องต้อง
มีบ้างครับมีบ้าง
กินโปรตีน Proflex Whey แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมาทำร้ายตัวเองช่วงกลางวันนิดนึงนะครับ ขนมนี่ทุกอย่างคนละครึ่งหมดเฮ้ยหอมแล้วคุณผู้ชม
ใช่ครับกาแฟหอมมากครับเป็นกาแฟธรรมชาตินะครับผม
ความหอมเริ่มมาแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ใครนะครับมาทักทายบาริสต้าหนุ่มแขกรับเชิญเราได้วันนี้ เรายังไม่สัมนี่เริ่มสัมภาษณ์แล้วนะทางบ้านจะงง
เริ่มแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> เริ่มแล้ว
<laughs> อ้าวนึกว่ายังไม่เริ่ม
เอาเลยเนี่ยก็ถือว่าคุยแล้วแนะนำตัวแล้วเพราะเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อค้าสุดแซ่บไหม
โอเคครับงั้นนี่ พ่อค้าสุดแซ่บเหรอครับผมแล้วแต่จะเรียกก็ได้ฮะ
เอ้ยเนี่ย <laughs> อันนี้ได้แล้วนะครับของผม เดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวรบกวนรบกวนนิดนึงพ่อค้าครับรบกวนให้พี่โอหน่อยครับ
แต่สำหรับผมกิน
พี่โอดูดเลยครับ
กินกาแฟไม่ค่อยเก่งฮะ
กินอะไร
ผม
ผมกินอะไรครับ
เด็กๆครับผมผมเป็นโกโก้ฮะผมชอบอะไรหวานๆนะ
โกโก้ใส่ อ๋อสายหวานนี้พี่โอคนแก่หน่อยต้องกาแฟนิดนึง
ชอบหวานๆนะฮะ
นะครับมาชิมฝีมือน้องเติ้งของเรา
ได้ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่าถ้ายืนอย่างนี้น่าจะร้อนนะ
เฮ้ยรสชาติไม่ธรรมดาเฮ้ยโอเคชื่นใจนะเดินมาตั้งไกล
เป็นไงครับ ใช้ได้ใช่ไหมฮะ
แล้วเดี๋ยวตัดภาพเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกับน้องกันจริงจังกันนะ อ่ะโอเคครับ วันนี้ At Home with Proflex นอกสถานที่นะครับ มากินกาแฟกับบาริสต้าในแบบสุดหล่อของเรานะครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเริ่ม ขออนุญาตขอโทษ
ขออีกสักอึก <chuckles>
เดินมาไกลร้อนร้อน อ่ะครับ เข้ากันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่ หนุ่มสายหวานไหนโชว์หน่อยโกโก้โอทำเป็นหลายอย่างด้วยนะคุณผู้ชมนอกจากกาแฟอย่างที่เห็นมาแล้วว่ามีขนมขนมเลยเตา นี่คือแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วยเล่าร้านหน่อยมาพี่อยากรู้ก่อนจะคุยทั้งหมดอยากรู้เลยว่า
ครับ ได้ครับ
ได้ข่าวว่าทำเองเกือบทั้งหมดทุกสูตร
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมเติ้ง ศิรภพ ขาวขำนะครับผม ชื่อเล่นชื่อเติ้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดร้านขนมอยู่ครับ อยู่ที่ราม ยี่สิบสี่ นะครับผม ก็จะมีร้าน เอ่อ คาเฟ แล้วก็จะมีเบเกอรีด้วยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญด้วย มีข้าวด้วยครับผม ใช่
<laughs>
กินข้าวเสร็จก็มีขนม มีน้ำให้กินนะครับผมใช
โอ้ครบวงจ่รชื่อร้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวฝากนะ
อันนี้จะเป็น Has Cafe นะครับผม แต่ถ้ารวมกันก็จะเป็น
Has Cafe
Monsky Bake and Has Cafe นะครับผม
ยาวๆตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะว่ามี
ใช่ครับ
ไอ จี ติดต่อ มีหน้าร้านอย่างเดียวหรือว่าสามารถสั่งออนไลน์ด้วยได้ไหมครับ
เออ มีหน้าร้านด้วย แล้วก็มีออนไลน์ด้วยครับ สั่งทางเฟซผมได้นะครับผม
อ๋อ ผ่านทางเฟซได้โอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาโปรโมทร้านกันเสร็จแล้วให้น้องนี่ คือไม่ไม่ไม่ต้องถามประวัตินะพี่นี่ก็น่ากินแล้วนะท่านผู้ชม อร่อยด้วยนะต้องแวะเยี่ยมชมกัน เดี๋ยวน้องหลังเป็นมายังไงถึงเข้าเอ่อก่อนเข้าวงการอยากทราบก่อนว่า คิดเป็นมายังไงถึงอยากจะเป็นนายแบบตอนเด็กๆหรือใฝ่ฝันมาหรือว่าจับพลัดจับผลูอะไรมาลองเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยครับ
ก็ตอนแรกผมก็ทำเกี่ยวกับพวกฟิตเนสครับ คราวนี้ก็ได้เริ่มซ้อมกันไปซ้อมกันมาก็ได้ไปเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งใน ในยิม เมื่อก่อนเขาเป็นเทรนเนอร์อยู่ในยิมนั้น
ครับ อ๋อ เป็นเทรนเนอร์อยู่ครับผม
ใช่แล้วผมก็เห็นอาจารย์เขาเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจของผม ผมก็เล่นตามอาจารย์เขา อะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มเล่นเรื่อย
ครับ
ๆ สักพักเริ่มศึกษาเองเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เริ่มแบบเริ่มกิน เริ่มคุมอาหาร เริ่มอะไรปุ๊บ เขาก็เริ่มมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ครับ
เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ เริ่มเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อย ๆ จาก สี่สิบเก้า
จาก สี่สิบเก้า โอ้โหผอมมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จาก สี่สิบเก้า เพิ่มมาประมาณ ร้อยสิบ กิโลครับ
เพิ่มมา ร้อยสิบ กิโล
ใช่ครับ ก็บวม ๆ ตัวใหญ่ ๆมาเลยเล่นพอเล่นหนักมากได้ศึกษาจากเว็บนอก
ตัวใหญ่ไปเลย
อะไรอย่างเงี้ยซื้อหนังสือมาอ่านอะไรบ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เริ่มเล่นด้วยตัวเองมาเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ พอสักพักหนึ่งก็ได้ขออาจารย์
ครับ
มาเล่นกับอาจารย์ครับ
ครับ
พอเล่นกับอาจารย์เสร็จปุ๊บ ก็ไปเจอกับพี่ท่านหนึ่งครับก็คือผมก็เรียกเขาว่า
ครับ
Daddy อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ชวนผมไปประกวด
อ๋อ
ใช
คือพูด่ง่ายๆว่าชุดแรกๆเป็นเทรนเนอร์อยู่ในฟิตเนสนะครับ
ใช่เป็นเทรนเนอร์
แล้วก็ไปเจออาจารย์ train แล้วก็ train ตัวใหญ่ มันต้องเพาะกายเนาะเพาะกายใหญ่ปุ๊บ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็จับพลัดจับผลูไปเจอคนที่เราเรียกว่าเป็นคุณพ่อที่ช่วยดูแลเราพาเข้าวงการประกวด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเข้าใจถูกไหมอ่าประกวดอะไรมายังไงบ้างเออ
ใช่ใช่ครับ ก็ได้ประกวด Mister Tourism สองพันสิบเก้า ครับ
Mister Tourism เมื่อปีที่ผ่านมา
ใช่ครับก็คือก็ได้มาครับ
ครับ
ได้ที่ สี่ มา ใช่ครับ ได้ ได้มาที่ สี่ มาปุ๊บ แล้วก็ได้เริ่มเข้าวงการเรื่อย ๆ ครับก็ได้เป็นนายแบบบ้าง
ครับ เป็นนายแบบด้วย
ของใช่ครับ
อ่าประกวดด้วย
ได้ถ่ายของพีทพัฒน์ครับเป็น Brand Designer เขาก็เป็นเหมือนผู้จัดการผมอีกคนหนึ่งอะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้เข้าของสังกัด The Jane Studio ครับ
โอ้
ใช่ครับ
นายแบบไม่ธรรมดาเห็นไหม
ใช่ครับ ก็ได้อยู่แบบ
คือใครเคยคิดไหม
ไม่เคยคิดครับ ทุกคนเพื่อน
<laughs>
ๆ คือตกใจและงงกันหมด
เทรนเนอร์คือกำลังจะเป็นเพาะกายจู่ๆ
ใช่ครับ
สวิตช์ตัวเองไปเป็นนายแบบเฉยมีผลงานมากมาย
ใช่ครับ คือหนักกว่านั้นตอนแรกเคย คือเป็นแบบ เป็นเด็กแบบอาชีวะคนหนึ่งอะครับที่เรียนสถาบันมา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ซน
อ๋อสายช่าง
ๆไปตามเพื่อน ใช่ครับ
ชิลๆไปเรื่อย
ก็คือพอเพื่อน ๆ มาเห็นก็ตกใจกันว่า เฮ้ย มาทางนี้กันได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆ ครับ
คือมันทำให้รู้ว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้ครับ
อ่าการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะเนี่ย
แต่ที่ ที่สำคัญเลย อันนี้พูดเลยว่าไม่ได้ขายของ คือเวย์ครับ
ครับ
Whey สำคัญจริง ๆ ครับ แต่ถ้าเราไม่คุมอาหารหรือไม่มีตารางอะ
ครับ
ยังไง Whey ก็ไร้ประโยชน์ครับ
นี่
ก็คือ ก็คือต้องมี ต้องมี Whey ในการอาหารเสริม ใช่ครับ เพราะ Whey เป็นตัวช่วยจริง
เนาะ
ๆ ครับ เพราะตอนแรกผมกินอาหารหลักเฉย ๆ อะ มันมัน
ครับ
มันยังไม่สุดอะครับ
ครับ
แต่พอเราตื่นเช้ามาปุ๊บ เราท้องว่างแล้ว
อ่า
ร่างกายเราต้องการสารอาหารที่ดูดซับไวจริง
อ่าไม่เหลือคือซับไวเลย
ใส่ Whey เลย ตืบ
ซัดเวย์เป็นของเหลวง่ายๆชงง่ายๆ
ครึ่งชั่วโมงกินข้าว โอ้โฮน้ำหนักขึ้นกระจายเลยครับขึ้นแบบรวดเร็วจริง
แล้วก็กินข้าว เพิ่มไปได้
ๆ ครับ
ครับ
แต่ แต่ต้องกินข้าวด้วย ใช่ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าทานครบห้าหมู่ปุ๊บ แล้วก็ทานโปรตีนเวย์เสริมเข้าไป
ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อย
ใช่ครับแล้วยิ่งแบบก่อนแบบหลังเล่นเสร็จเลยครับ ต้องกินเลยครับ
ๆครับ
จำเป็นจริง ๆ เพราะบางทีเราไปกินข้าวกว่าเราจะได้กิน กว่าเขาจะทำเสร็จ กว่าจะอะไร มันก็
ครับ
ไม่ทันอะครับ
เสียเวลาเนาะสู้แบบชงเวย์ปุ๊บก็จะมาเสริมสร้างร่างกายเนาะซ่อมแซมเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ พอเริ่มสร้างหุ่นอะไรมาเรื่อย ๆ ปุ๊บ ก็เนี่ยครับ ได้ประกวด ได้ตำแหน่งมาเสร็จปุ๊บได้เข้าวงการเรื่อย
ครับ
ๆ ปุ๊บ พอเข้าวงการเสร็จมาเรื่อย ๆ ปุ๊บ ก็ได้ไปถ่าย D Malone เป็นหนังรัสเซียครับใช่ครับ
โอ้ โกอินเตอร์นะคุณผู้ชม
ใช่ครับ <chuckles>
นี่ <laughs> ใครจะไปคิดไปฝันว่าจากเทรนเนอร์ธรรมดานะ ผันตัวมาเป็นเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแลกำลังจะเป็นนักเพาะกายไปเป็นนายแบบปุ๊บ ล่าสุดนี่มีผลงานไปเล่นหนังระดับอินเตอร์ด้วย เดี๋ยวโปรโมทผลงานหน่อยครับ
ใช่ครับ
แค่คนว่าแล้ว
ก็มีหนังของ D Malone นะครับผม เป็นหนังรัสเซียครับใช่
ครับผม เป็นหนังรัสเซีย
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้ผลงานล่าสุดเลยก็มี Take Me Out ครับ ซีซันใช่ครับซีซันใช่ครับผม
Take Me Out ซีซั่นล่าสุดอ่าเราติดตามคนนะผู้ชมนี่น้องเติ้งเราไปเรียบร้อยแล้ว
เขียนชื่อผมก็เจอแล้วครับ <chuckles>
<laughs> ไปออกมาเรียบร้อย เฮ้ย หนังเกี่ยวกับอะไรยังไงอะ
อืม หนัง D Malone ก็เป็นเกี่ยวกับพวกแบบว่า แบบมาเฟีย
มาเฟีย
ใช่ครับ เป็นหนังมาเฟียเกี่ยวกับ
ครับ มาเฟียรัสเซียเขา
ใช่ครับ พอผู้กำกับเขาก็เป็นคนรัสเซีย อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็นิสัยดีมาก
ครับ
เข้ากับผมได้ง่ายมาก อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ได้พาไปถ่าย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอสักพักหนึ่งก็ดีครับ ได้ทำให้รู้เกี่ยวกับว่าการ ส ถ่ายหนังอะไรเขาเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้นอกจากเดินแบบนายแบบธรรมดาปุ๊บไปเล่นหนังด้วย
ใช่ครับ
แล้วทีนี้จะแบ่งเวลาอะไรยังไงล่ะ เออ
แบ่งเวลาเหรอครับผม ก็ตอนแรก ๆ อะผมก็เป็นคนจัดเรียงลำดับความสำคัญไม่ค่อยถูกหรอกครับ
ครับ
ก็ได้กับ Daddy ที่เขาสอนเนี่ยแหละครับว่า ให้เรียงลำดับให้ถูกว่ายังไงๆบ้างให้เรียงให้ถูก
อา แบ่งเวลา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือสำคัญอย่างแรกเลยกินข้าวก่อนเลยครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยกินข้าว
<laughs> อ๋อ
ผมจะแบบว่าชอบทำงานอะไรให้เสร็จก่อน อะไรอย่างเงี้ย คือต้องมีผลงานก่อนถึงจะกินข้าว
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องโปรแกรมการกินต้องดีสมบูรณ์เสมอ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือต้องกินข้าวอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เริ่มวางแผนว่า เออ วันนี้เรามีทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ครับ
ทำอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยก็เรียงให้เรียบร้อย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ เป็นวัยรุ่นสมัยนี้นะ คุณผู้ชมต้องรอบด้านจริงนะ เป็นนายแบบไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับ
ทำขนม ชงกาแฟเป็นบาริสต้าก็ได้ เล่นหนังอีก แล้วเนี่ยการลงการเรียนอะไร เออ เราคิดจะกลับไปเรียนให้จบเลยอะไรไหมความฝันต่อ
ตอนนี้ ผม
วางแผนยังไงบ้าง?
ตอนนี้ผมก็อายุ ยี่สิบสาม แล้วแล้วก็ผมเรียนจบตั้งแต่
อาครับ
ยี่สิบเอ็ด ครึ่งแล้วครับผมใช่
ครับ
กำลังยี่สิบสอง
ทำให้จบ อ๋อทำให้จบไปแล้ว
ผมจบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วครับ
ปริญญาตรีเรียบร้อย แล้วก็นี่เหมือนตระเวนความฝัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
คือความฝันที่แบบจับพลัดจับผลูมาเป็นในวงการบันเทิง เอางี้เข้าบันเทิงเต็มตัวแล้วอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หนังครบ ออก เริ่มออกรายการทีวี เริ่มเดินแบบแล้ว
ครับใช่ครับ
แล้วมีแผนที่จะแบบอยากจะไปแข่ง หรือกี เล่นกีฬาอะไรไหมครับ
ก
หรือว่าดูแลตัวเองโอเคแล้ว
็ ก็คือตอนเนี้ยที่ ที่มีล่าสุด ก็คือผมได้เดินแบบของ Iconic ใช่ไหมครับเป็นแฟชั่นแบบใหม่ล่าสุดของที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผม
ครับ ครับผม
แล้วก็เรื่องอาหาร เรื่องการคุมอาหารกิน Whey มันสำคัญอยู่แล้วครับ เพราะว่าบางทีผมมีถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ ต้องมีถอดเสื้อบ้าง ต้องมีอะไรบ้าง แล้วยิ่งสำคัญเลยเวลาเราถอดเสื้อเปลี่ยนในห้องอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ไหม
เราต้องอยากโชว์ทุกคนอยู่แล้วว่าหุ่นเราดี
ต้องต้องโชว์หุ่นต้อง firm
ให้ถอดเสื้อแล้วเห็นพุงเลย <chuckles> มัน มันก็ไม่ได้อะครับ
<laughs>
บางทีเราเราก็แบบต้องเปิดให้เขาดู
เออ จริง
ขายของตัวเองหน่อย อะไรเงี้ย
ครับ
นี่นะเราหุ่นดีนะ เราใส่เสื้อผ้าไซซ์นี้ได้นะ แล้วเท่านี้ได้ เท่านี้ เท่านี้ได้นะ
โอ้แต่โชคดีนะว่าเติ้ลเหมือนเป็นนักกีฬาเนาะ คุณผู้ชมเห็นไหมว่า whey protein น่ะ จริง ๆ แล้วมัน สำหรับพี่โอนะ พี่โอไม่รู้นะ มีแชทมาถามผู้ชมทางบ้านน่ะ พี่โอว่าไม่ใช่แค่นักกีฬาเดียวกินอะเนาะ ทุก ๆ อาชีพ คือคนที่รักสุขภาพหรืออยากจะดูแลหุ่นตัวเองอะ ใช่ไหมเพราะว่าคนกินก็อย่างเช่นน้องเติ้ลเห็นไหม
ใช่ครับ
เป็นคนในวงการบันเทิง
ใช่ครับ
ใครจะคิดว่า เฮ้ย ต้องหน้าตาอย่างเดียว บางครั้งบางจังหวะอาจจับพลัดจับผลูใช่เปล่า
ใช่ครับ
เราก็ต้องมีการ อาจจะมีถอดเสื้อโชว์หุ่นเดินแบบนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ต้องดูแลรูปร่างตัวเอง เล่น
มันมันสำคัญจริง ๆ ครับ
ใช่ไหม อืม
ก็คือแบบ คือเราสมมุติว่า อย่างผมเวลามีงานเดินแบบ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นงานที่ตื่นเช้ามากครับ
ครับ ตื่นเช้ามากเลย
ใช่ครับ เพราะตื่นเช้า ถ้าเรามานั่งแบบ เราต้องตื่นเช้า เราต้องกะเวลาเข้าไปอีกแต่เรา
ครับ
แต่ถ้าเราแบบเรามี Whey อย่างเงี้ย ผมจะกิน Whey ครับตอนเช้า
โอ้โฮ นี่เคล็ดลับนายแบบเลยนะ
ใช่ครับ กิน Whey ตอนเช้าครับ
ชงไปเลยใช่ไหม ก็ปึ๊บ
ใช่ครับ แล้วก็ไปเลย เพราะว่า Whey อะมัน <tsk> สำหรับผมผมคิดว่าเขารองท้องได้ครับ
ครับ
แล้วก็ดูดซับได้ไวด้วย แล้วก็พอกินไปรู้สึกว่าสดชื่นครับ
ครับ เนี่ย
สดชื่นใช่ครับ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชม รองท้อง ย่อยสลายซึมซับได้ไว
ใช่ครับ
สดชื่นเร็ว กินแทนเป็นมื้อเช้าได้ เพราะว่าจริง ๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความตั้งใจว่ามันจะต้องเดินทางไปถ่ายแบบไปเป็นไอ้นี่ต่อเนาะ
ใช่ครับ
มันไม่มีเวลาที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มาหาข้าวหรือจะไปสั่งร้านค้าถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เอาตัวนี้แหละกินง่ายเลย
เอาตัวนี้เลยครับ กินเลยครับ
แล้วก็ไปได้เลยใช้ชีวิต
ใช่ครับ คือตื่นเช้ามากินแล้วประหยัดเวลาได้แล้ว หนึ่ง ครับ
ครับไขข้อสงสัยแล้วนะคุณผู้ชมทางบ้านที่ว่าเวย์ควรทานตอนไหนสำหรับน้องเติ้ลนี่ก็เห็นแล้วเห็นไหมครับทานตอนไหนก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเร่งรีบปุ๊บก็ทาน
ทานเลยครับ
หลังออกกำลังกายก็ทานมีไม่มีเวลาก็ทานได้เพราะอย่างนั้นก็อยู่ท้องถูกไหมแล้วก็ใช้งานได้เลย
ใช่ครับ แล้วกินก่อนนอนก็ได้ครับ เพราะถ้าใช่ครับถ้าถามความรู้สึกผมอะ
อ๋อเหรออ๋อครับ
เวลาที่ผมกินก่อนนอนอะ ผมจะรู้สึกว่าแบบว่าตื่นเช้ามามันไม่เพลียท้องครับ
อ๋อไม่อ๋อพอตื่นเช้ามามันจะไม่ค่อยเพลีย
ต่างจากที่กินอาหารครับ ใช่ครับ
มันจะรู้สึกมีสารอาหารอยู่
ใช่ครับ เพราะเวลา
ครับ
เวลาผมกินข้าวก่อนนอน อย่างเงี้ย ผมจะเป็นคนที่หิวครับ เวลา เวลาแบบหิวใช่
อ๋อหิวง่าย
หิวแล้วจะนอนไม่หลับเลยครับ
ครับ
ผมก็จะกิน Whey พอกิน Whey เสร็จปุ๊บ ผมจะตื่นเช้ามาไม่เพลีย แต่เวลาถ้ากินข้าวอย่างเดียวแล้วแบบจุก ๆ เลยแล้วนอน อย่างเงี้ย
ครับ
ผมจะรู้สึกว่าแบบว่าตื่นมาแล้วมันจะเพลียครับ
เพลียแล้วเหมือนร่างกายมันยังโหยเนาะ
ใช่ครับ เพราะปกติผมจะกินข้าวแล้วผมจะรอให้ย่อยก่อนถึงจะนอนเนี่ย พอย่อยเสร็จแล้ว
ครับ
พอเราจะนอนแล้วปุ๊บ เราหาอะไรทำ ดูหนังอะไรไป เริ่มหิวอีกแล้ว
ครับ
เรากิน Whey จบเลยครับ นอนได้ครับ
ก็นี่เนาะอย่างว่าเนาะว่าบางทีคนเข้าใจว่ากินอาหารปกติอะกินแป้งเยอะอะไรเยอะอิ่มแล้วมันตอนเช้าไม่ง่วงแต่จริงนะครับเริ่มมีหลายๆบทวิจัยหรือเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ชมลอง
ใช่
search Google ได้นะหลายๆแหล่งความรู้เริ่มมาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วสารอาหารที่ทำให้ร่างกายสดชื่นไม่อ่อนเพลียกระปรี้กระเปร่าในวันต่อๆไปอะช่วยซ่อมแซมร่างกายมันคือโปรตีน
ใช่ครับ
ที่มีกรดอะมิโนอะที่สำคัญต่อทุกอนูเซลล์นะซึ่งใน wheyprotein เนี่ยมันมี บี ซี มีกรดอะมิโนสูง
ใช่ครับผม
มันก็ทำให้เรากินปุ๊บในวันต่อมาแล้วรู้สึกปุ๊บว่าเราใช้ร่างกายหนักทั้งวันอะเนาะเพราะว่าอย่างเตอร์เนี่ยพี่เชื่อว่าพอไปทำงานหนักๆปุ๊บก็ต้องหาเวลาออกกำลังกายดูแลตัวเองตอนเข้าฟิตเนสยังทำอะไรบ้างเออโปรแกรมการดูแลตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ก็ยังเข้าฟิตเนสอยู่ครับ
ยังเข้าฟิตเนสอยู่
ก็จะมีซ้อมช่วงแบบหลัง สี่โมงเย็นบ้างบางทีก็จะเป็นสี่ทุ่ม
หลังสี่โมงเย็นบ้าง
บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ดึกแล้วก็ต้องไปเล่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ บางทีก็ต้องหาเวลาที่เราจะไปเล่นครับ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นฟิตเนสนะครับติดติดมากครับ
เออ วันหนึ่งเนี่ยพี่อยากรู้ไงพวกที่เป็นซุปตาร์ที่แบบเริ่มเนี่ยกำลังเข้าวงการบันเทิงเนี่ยเขาเขาเล่นประมาณกี่ครั้งต่อสัปดาห์ไอไอการออกกำลังกายของเขาเนี่ยอย่างของเตอร์เอาเตอร์ของ
ถ้า สำหรับผมเลยนะสำหรับผมอะ
ครับ
ตามเป็นจริงอะ ผมอยากเล่น ผมจะเล่น ผมจะหยุดวันพุธครับกับวันอาทิตย์
หยุดวันพุธกับวันอาทิตย์
ใช่
อ่าถ้าไม่มีงานหยุดวันพุธอาทิตย์แน่นอนพักผ่อน
ผมจะเล่นประมาณแบบ ห้าถึงหก วันเลย
ห้าถึงหกวันเอามีโปรแกรมวางยังไงมียังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็อย่างเช่นแบบ อย่างวันจันทร์ อย่างเงี้ย ผมจะเล่นอกครับ
วันจันทร์เล่นอก
อังคารผมจะเล่นขา
เล่นขา
วันพุธผมหยุดครับ
อ่ะพักพอดี
ใช่ครับอ่า
ครับ
พฤหัสก็จะเป็นไหล่
ไหล่
แล้วก็ศุกร์ก็จะเป็นหลัง
หลัง
เสาร์แขนรวมครับ
แขนรวมอ๋อแล้วก็พัก
ใช่ครับ อาทิตย์พักครับ
อ๋อมันก็คือเหมือนแบบคล้ายๆโปรแกรมของนักกีฬาเพาะกายโปรแกรม
ใช่ครับ
build body ขึ้นมาก็คือสลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนตรงข้ามกันจับคู่กันให้ร่างกายดี
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ถ้าเกิดติดงานก็แค่เลื่อนเวลาถูกไหม
ติดงาน ใช่ครับ เลื่อนเวลาครับแต่ถ้าวันนั้น
หรือถ้าไม่ว่างจริงก็โหพี่ว่าพักมันก็ได้นะ
ใช่ ถ้าไม่ว่างจริงผมก็จะไม่เล่นเลยสมมุติว่าแบบว่าวันอัง
<laughs> ครับ
วัน วันจันทร์ อย่างเงี้ย ผมต้องเล่นอกปุ๊บ วันจันทร์ผมไม่ว่าง
จ้ะ
ผมก็จะข้ามไปเลย ผมจะไม่เอา วันอกอะไปทับกับวัน ร วันขา
อ๋อ ไม่นั้นมันก็จะแบบโหลดไปอะเนาะมันก็จะหนักไปครับเฮ้ยดีดีดี
ใช่ครับ เท่าไหนเท่านั้นเท่าไหนเท่านั้นครับ เล่น เล่นไปเลยครับ ผมจะไม่แบบ
ครับ
ผมจะไม่ซีเรียสกับตัวเองครับ
เพราะว่าไม่ได้ใช่นักกีฬาแล้วเนาะอย่างว่าตอนนี้ณปัจจุบันเราวงการบันเทิงเราก็ต้องไอ้นี่นิดนึง
ใช่ใช่ครับ คือเมื่อก่อนก็เป็นครับ แบบว่า อุ๊ย จะโฟกัสทีเดียว สอง อย่างเลย จะเอานี่ด้วย
ครับ
เอานี้ด้วย
แล้วรู้สึกว่าไงบ้าง
สรุปไม่ได้ครับ
ไม่ได้อะไรเลย
มัน ต้องเป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ควบคู่กันไปครับ ใช่ครับ เราก็จะได้เปรียบด้วย
ยิ่งสงสัยหนักเลยคุณผู้ชมเวลานี่เกือบเจ็ดวันของเขานี่น้องต้องแทบจะเต็มแล้วไปเรียนทำขนมกับฟงกาแฟเป็นบาริสต้าเป็นแบบเชฟขนมว่าไง
ครับ ก็ช่วงแรกที่จะมีเกี่ยวกับโควิด ใช
อ๋อโอ่เค
พอโควิดปุ๊บ
ครับ
เหมือนว่า <tsk> สำหรับผมอะ มันเป็น มัน มันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับผมนะ เพราะว่า
ครับ
ทุกอย่างมันเงียบสงบด้วย แล้วก
ครับ
็ ได้พักผ่อนด้วย
อ่าเป็นเขาเรียกว่านะช่วงพักสองสามเดือนพอดีครับ
ใช่ครับ ได้พักผ่อนปุ๊บ สักพักหนึ่งก็ Daddy เนี่ยครับเขาได้พาผม
ครับ
เริ่มจากขายทองหยิบทองหยอดก่อน
อ่าทำขนมอ๋อขนมไทย
อา ใช่ครับ
คุณพ่อคนที่ดูแลเราเนี่ย
ใช่ครับ
สอนทำขนมไทย
ก็คือไม่ ไป ไปรับมาเลยจากเจ้าโบราณมาเลยรับเสร็จปุ๊บเรามาแพ็กเป็นกล่อง
อ๋อไปรับมาขายโอเคโอเค
ๆ ๆ ๆ ขายได้เป็นพันเลยนะครับต่อวันเนี่ย
ครับ ว้าว
คือพอขายปุ๊บสักพักหนึ่งไป ๆ
ครับ
มา ๆ เริ่มซื้อเตาเล็กแล้ว เตาเล็กนี่เตาแรกเลย
แล้วอ่าข้างบน
ใช่ เตาแรกปุ๊บ เริ่มทำคุกกี้ครับ
โอ้
คุกกี้เนยสด
เริ่มหัดทำเอง
ใช่ ใช่ครับ พอพอทำคุกกี้เนยสดปุ๊บ
ครับ
ไป ๆ มา ๆ ไปมาปุ๊บ เริ่มทำเกี่ยวกับพวกสาลี่กรอบครับ เค้กสาลี่
สา เริ่มทำไปโอ้โหเริ่มยากพูดง่ายๆความยากของมันเริ่มมาเรื่อยๆแล้วอาจจากรับมาคุกกี้เริ่มมาสาลีแล้วอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือ คือได้อาจารย์ด้วยแหละครับ ก็คือเขาอะเป็นครูสอนอยู่ข้าง
อ๋อครับ
ๆ เนี่ย เขาทำ เขาเปิดร้านโจ๊ก
อ๋อมีร้าน
กับ กับน้องสาวเขา อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขารู้จักกับ
ครับ
Daddy แล้วเขาก็ได้มาสอนผม
สอนมีมีคนสอนเทรน
ใช่ครับเขาก็รักเราเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนะครับเขาก็สอนเราให้วิชาเราไม่กักสักอย่างอะไรเลย
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
โอ้โหเนี่ยยุคนี้ต้องช่วยคนไทยต้องช่วยกันจริงนะคุณผู้ชม
ใช่ครับใช่เลยครับเขาให้ผมทุกอย่างเลย ถ้าไม่มีเขาก็ผมไม่มีผมในวันนี้ได้เปิดร้าน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับทั้งเปิดสาลี่กรอบ
ครับ
เค้กฝอยทองเค้กกล้วยหอม
เริ่มไล่ความยากขึ้นมาแล้วเค้กกล้วยหอมแล้วเริ่มยากไปอีกขั้นแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ ยากจริง ๆ ครับ คือแบบว่าอย่างพวกฝอยทอง อย่างเงี้ย มันเป็นพวกเค้กชิฟฟ่อน
ครับ ครับ
ถ้าเราแบบตะล่อมแรง อะไรอย่างเงี้ย เค้กยุบตัวพังเละหมด
เละ
ใช่ครับ ก็คือเริ่มทำมาเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอสักพักหนึ่งเราก็เริ่มมาแปลงสูตร เฮ้ย มันหวานไป
อ่ะมีปรับแปลงสูตร
ใช่ มันหวานไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็จะไปเอาสูตรครูมาขายอย่างเดียวก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเริ่มหาเขาเรียกว่าสไตล์ของตัวเอง
เราก็ต้องแบบว่า ใช่ครับ เริ่มแปลงนู่นตัดนี่ใส่นั่นใส่นี่เพิ่มปุ๊บ ลดผงฟูเพิ่มอันนี้หน่อยมั่ง
ครับ
อะไรครับ
ครับ
เริ่มมีกล้วยหอมช็อกโกแลตชิป เริ่มมีกล้วยหอมช็อกโกแลต อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เราไล่มาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ เริ่มมีเรื่อย ๆ เริ่มมีเค้กหน้านิ่ม หน้าส้ม หน้าช็อกโกแลต หน้ามะพร้าว
<laughs> คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้เมนูแต่ละวันไม่เกิดความจำเจเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ลูกค้าจะได้มาหาซื้อหากินง่าย
ใช่ครับ แล้วก็แบบพอได้ทำมาเรื่อย ๆ ก็จะมีพี่ชายอีกคนหนึ่งชื่อว่าพี่ตี๋
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เริ่มมาทำเกี่ยวกับพวก
ครับ
มีทั้งกลีบลำดวน มีทั้งแบบ เอ่อ ขนมเปี๊ยะ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ผมยังแตะไม่ถึง
มีขนมเปี๊ยะเก็บจำนวน
เพราะว่ายากมาก
เริ่มยากไปแล้ว
อันนี้เขาระดับโปรแล้ว
อีกขั้นหนึ่ง
เขาเก่งแล้ว พี่คนนี้เขาเก่งแล้วครับ
<laughs> ก็ปล่อยเขาไป
ใช่ ผมก็จะ
เราก็ทำเท่าที่เราทำไหวเนาะ
เดี๋ยวค่อยดูดเขาต่อ เดี๋ยวเราค่อยไปก๊อบเขา
<laughs> ก็เลยเขาไป
ดูด ๆ ไปเรื่อย ๆ ครับ
ครับ
เนียน ๆ เข้าไป <laughs>
เนียนๆเข้าไป เพราะไง เพราะว่าไงนะ คือระหว่างที่ว่างอะเนาะ ว่างานบ้างไม่มีงานแล้วก็มีร้านหน้าร้านของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ขายทางออนไลน์อีก
ใช่ครับ
ถูกไหมดีโอ้ว่ะ คนรุ่นใหม่เนี่ย
ออนไลน์มันได้เยอะครับใช่
คนรุ่นใหม่มันดีนะ นี่น้องเติ้ง ทางบริษัทพี่ Proflex Whey ก็มีเหมือนกัน คือเนื่องจากโควิดอ่ะ คือคล้ายๆน้องเตอร์ครับ คือหลายๆ
ครับ
หลากๆหลายคนหลากหลายอาชีพเนี่ยเกิดผลกระทบ
ครับ
ทางผู้บริหารพี่ก็เลยโอ้ว่าเสนอไอเดียขึ้นมาว่าเรามาช่วยคนที่ลำบากเลยก็คือเพื่อน Healthy คุณ Happy นะครับ โครงการหารายได้พิเศษช่วงโควิดง่ายๆเลยครับเตอร์ก็คือใครอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากมีรายได้เสริมแล้วก็อยากส่งต่อสุขภาพดีๆ ตัวโปรตีนเสริมเนี่ยให้กับคนรู้จักของเขาเนี่ย
อืม
พี่ก็มาเป็นสมัครเป็นตัวแทนกับบริษัทที่ที่ ไลน์ at proflexwheyth นะครับ ไลน์ at proflexwheyth นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ทางพี่เนี่ยส่งออเดอร์มาเลย ไม่ต้องไปกักตุนสต็อกสินค้าเลยเลยไปรับออเดอร์ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยโอ้
รับออเดอร์มาปุ๊บ เดี๋ยวทางพี่อ่ะจะส่งสินค้าให้แล้วก็เคลียร์เรื่องเขาเรียกว่าอะไรเคลียร์เรื่องรายรับรายจ่ายกันส่วนต่างกันเลย
ส่วนต่างอีกทีหนึ่ง อา
เราก็ได้กันเต็มๆ
โอ้
ได้ส่งต่อมีความสุขแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็มีความสุขจากเขาเรียกว่าอะไรนะ สุขภาพดีมีความสุขแล้วก็ได้รายได้เสริมที่ดีขึ้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงทำต่อเพราะว่าเราคิดว่า เอ้ย ยังมีคนที่ลำบากอยู่ ก็ใครที่แบบอยากหางานเสริมเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคิดว่างานประจำเนี่ยมันไม่เพียงพอหรือไม่มีร้านแบบน้องเตอร์นี้นะก็มาเป็นตัวแทนกันได้นะครับ โอ้ไม่รู้เข้าได้ไงเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ผมคิดว่ามัน เอาจริง ๆ ความรู้สึกผมอะ ที่จากที่ผมกิน Whey มาหลายตัวนะ
ครับ
ก็คือ Whey มัน เขาก็คือเป็นอาหารเสริมอะ มันมันก็คล้าย
ใช่ไหม
ๆ กันหมดเลยแล้วคือแบบประเด็นคือที่กินมา
ครับ
อย่างเงี้ย อย่าง Proflex Whey เงี้ย ที่ผมได้กินมา
เฮ้ยเคยกินด้วยเหรอ
เคยครับ
ป๊านี้ไม่ธรรมดา
ผมจิกมาจาก Daddy หมดอะครับ วาง ผมจิกกลับบ้านเลย เราเราเราจะไม่เสียตังค์ครับ <chuckles> ผมก็จิกกลับไปกิน
เออดี เราจะไม่เสียตังค์ใช่ใช่ นี่เห็นไหม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
บางทีเนี่ย จุดเริ่มต้นการกิน Proflex Whey เนี่ยง่ายๆนี่นี่ก็จึ๊ก คุณพ่อมาเลย
ผมพูดจริง ๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคลาสสิก เป็นตัว Isolate หรือเพิ่มน้ำหนักของ Proflex Whey นะครับ
ครับ
คือแบบได้หมดเลย เพิ่มน้ำหนักก็ได้
ได้ง่ายๆ ใช่ไหม
คุมน้ำหนักให้อยู่ที่ก็ได้ใช่
คนนี้น่ะก็ได้เรามีหลายสูตรให้เลือกใช่
ใช่ จะ burn หรืออะไรก็ได้ เพราะว่าผมกินเพื่อครองน้ำหนักผม
ครับ อ๋อ
ใช่ ผมจะให้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ อยู่แค่นี้ตลอด
อ่ะ
ไม่เหวี่ยงไปไหนเลยเหวี่ยงอยู่แค่เจ็ดห้า
เพราะว่า
ก็ เจ็ดห้า
เรียกว่าอะไรนะ สูตร isolate ของเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า wheyprotein ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่นำเข้าจากอเมริกา แล้วก็ให้โปรตีนคุณภาพสูงไม่มีแป้งไม่มีไขมันที่ปริมาณน้อยมากแลคโตสก็ไม่มีคนแพ้นมก็ทานได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็นี่ไง อยากดูแลสุขภาพแล้วทานง่ายด้วย ชงกับน้ำเปล่า
ใช่ๆ
ตีตีตีกินได้ทุกเวลาเหมือนที่น้องเติ้ง
เพราะผมจะเป็นคนที่ท้องบางมาก แล้วก็มีปัญหาพวกอาหารการกิน เพราะว่าถ้ากินนิดหน่อยอะ
อืม
ท้อง ท้องเสียครับ
โอ้ ถึงว่าไม่แพงพี่หรอกของพี่ไม่มีแลคโตสแน่นอน
ท้องเสียใช่ครับไม่แพ้ครับ เพราะว่าถ้าพูดจริง ๆ แล้วถ้าแพ้คือแพ้ครับ ถ้าไม่แพ้ก็คือไม่แพ้ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
นี่
ไม่แพ้ครับกินได้
นี่กลายเป็นว่าแขกรับเชิญเรานี่เป็นผู้ใช้จริงด้วยนะ
ครับ ใช้จริง ครับ <chuckles>
<laughs> อ่ามันใช้จริงก็อย่างว่าเนาะคือเขาเรียกว่าอะไรนะพี่โอว่าปัจจุบันน่ะก็จริงมันมีหลาย ๆ เจ้า แต่ว่า บางคนจะถูกปากจะถูกรสชาติไหนก็เรื่องของเขาสำหรับพี่พี่คิดว่าเฮ้ยเราก็มั่นใจในสินค้าเราว่าอ่ามันก็มีเนี่ยเราก็มีใบ
ใช่ครับใช่ครับ
cert รับรองทั้งหมดการคนกินเขาก็เริ่มผลตอบรับดีว่าใครยิ่งใครไม่แพ้นมเลยเนี่ยหรืออยากได้โปรตีนเต็มๆเนี่ยก็สั่ง isolate ได้
ทุกอย่างถูกต้องหมดใช่ไหมฮะเราต้องสั่งกินกันอยู่แล้วต้องลองครับต้องเปิดใจครับ
ได้ครับ อ่ะ <laughs> ต้องเปิดใจลองดู
แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยแล้วตอนเนี้ยพี่โอเรามีแบบราคาหรือโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมครับช่วงนี้
จริง โอ้โห
เผื่อเผื่อคนจะได้รู้ๆกัน
สุดยอด ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเพียงทักนะครับนอกจากสนใจเป็นตัวแทนนะถ้าจะสั่งซื้อนะครับใน ไลน์ Proflex at proflexwheyth Thailand นะครับจาก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับลดเหลือไม่ถึงเก้าร้อยบาท
เก้าร้อย
มีโปรเต็มๆทักไลน์ไปเลยติดต่อนะครับเราจะมีโปรสำหรับทุกเดือนนะครับรายละเอียดติดต่อเนี่ยเขาจะมีโฆษณาเด้งในไลน์คุณให้เลยคุณก็แค่โอนตามไปแล้วส่งจัดส่งฟรีถึงบ้าน
โอ้โห กดปุ่มฟรีด้วย
ใช่จากที่หน้าเว็บของเราเนี่ยขายอยู่ที่
โอ้โห
หนึ่งพันแปดร้อย เราไม่ขายทางไลน์ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นประจำเดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อยู่
อืม
ต้อนรับสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> อยากจะทาน
อยากจะทานอยากจะได้ลองได้เริ่มกินกันนะ
อยากลองดูไปเริ่มดูครับขนาดหนึ่งกิโลกรัมนะครับที่ ไลน์ Proflexwhey ที เอช ขอบคุณมากที่สละเวลามาวันนี้
ครับ
นี่นะครับก็เห็นมาได้ tie-in ได้อะไรโดยที่แบบโอ้โหตัวผมไม่ต้องเหนื่อยมากมาย <laughs> เดี๋ยวท้ายที่สุดนี้นะครับรอให้น้องเติ้ลแล้วนะครับฝากติดตามผลงานถ้าเกิดใครอยากมาแบบเป็นแฟนคลับน้องเนี่ยติดตามได้ทางไหนบ้างกับฝากร้านอีกทีให้พี่โอเดี๋ยวเลยไปผู้ชมทางบ้าน
ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเฟซและ ไอ จี ด้วยนะครับส่วนเติ้งศิลภพนะครับเดี๋ยวกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับมีมีให้ดูมีให้ดู
ครับผม นี่ เดี๋ยวจะมีจะมีลิงก์ด้านล่างให้
ส่วนร้านก็ถ้าเราจะสั่งขนมหรือว่าอะไรอ่ะ อยู่ใกล้ๆอ่ะมีในแก๊ปนะครับผมเข้าได้เลยร้านขาหมูคุณหมิงนะครับผม
อ๋อมีในแก๊ปด้วย
มีขนมใช่มีมีในแก๊ปมีทั้งข้าวมีทั้งน้ำมีทั้งขนมมีทั้งขนมแบบของแห้งขนมโบราณเก่าๆมีหมดทุกอย่างฮะร้านเราขายทุกอย่างฮะ
ครับ อ่า เห็นไหมครบเครื่องนายแบบคนนี้ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็
ใช่ หน้าร้านก็มี
หน้าร้านก็มีคือเยี่ยมเยียนแถวรามยี่สิบสี่เนาะผ่านไปผ่านมาแวะซื้อกันได้
ใช่ครับรามยี่สิบสี่ครับใช่ครับมีสาวๆนักศึกษาให้ดูด้วยนะ
นะครับ <laughs>
<laughs>
โอเคขอบคุณน้องเติ้งมากนะครับ
ครับขอบคุณพี่โอนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วอย่าลืมติดตามนะครับเทป อี พี ต่อๆไปว่าแขกรับเชิญเราจะเป็นใครนะครับใน at home with Proflex ทั้งทาง YouTube Facebook ไอ จี นะครับของ Proflexwhey Protein นะครับแต่ถ้าจะจัดซื้อสินค้าหรือเป็นตัวแทนนะครับ ติดต่อง่ายๆใน ไลน์ at proflexwheyth ได้เลยนะครับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ